ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อพี่น้องชาวจังหวัด
วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์ในชุมชน ตั้งแต่เราได้ทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านโลกออนไลน์ทำให้วันนี้โอกาสต่างๆก็มาถึงทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่
อ่านี่คุณน้อยนะครับคุณน้อยเจ้า
เพียงแต่ให้คุณมีของที่ดีทำด้วยความจริงใจ และรับผิดชอบผู้บริโภค
พี่น้อย
สิ่งต่างๆ เมื่อคุณมีคุณทำแล้วเรานำเสนอ
เขาจะเหมือนเขาเดิน
ทุกอย่างก็จะลงตัว
ต้อยสีชมพูเลยเอา
วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับกลุ่มผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งตอนนี้ทางห้างเดอะมอลล์ได้เล็งเห็น อยากจะช่วยเหลือผลักดันสินค้าที่มาจากชุมชนนำมาจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปทุกสาขา ถือเป็นความหวังที่ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ในการผลิตสินค้าจากชุมชน ป้อนสู่ห้างใหญ่ได้อย่างแน่นอน วันนี้ลองมาฟังจากทีมผู้บริหารดูนะครับว่า ความต้องการเป็นอย่างไร
กลัวกันไหมอะกลัวไหนใคร
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่สงขลานะคะ วันนี้เอ่อทางโกเม่มาร์เก็ตนะคะ บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ เรามาลงพื้นที่วันนี้ให้เวลากับเอ่อสงขลาทั้งวันนะคะ เพื่อมาหาสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในจังหวัดสงขลา จริงๆแล้วค่ะโกเม่มาร์เก็ตเนี่ยเรามีอยู่ในโซนของเดอะมอลล์ทุกสาขานะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นสยามพารากอน เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็เอ็มสเฟียร์นะคะ ภายใต้ซูเปอร์มาร์เก็ตของเราคือโกเม่มาร์เก็ตนะคะ เราพยายามที่จะลงเข้าถึงพื้นที่เพื่อหาสิ่งดีๆของแต่ละชุมชนเนี่ยค่ะ ไปจำหน่ายให้กับลูกค้าที่อยู่ที่ในโกเม่มาร์เก็ตของเรานะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยค่ะเอ่อเราลงมาถึงพื้นที่เพื่อจะได้บอกให้พี่น้องทราบนะคะว่าเอ่อสินค้าเนี่ยต้องอยากให้ตลาดนำการผลิตนะคะ แล้วก็การที่จะผลิตอะไรออกมาเนี่ยอยากให้ดูว่าลูกค้าเราคือใคร ลูกค้าเราชอบอะไรนะคะ อีกอันนึงก็คือการผลิตที่ต้องมีมาตรฐานนะคะ มาตรฐานของเอ่อหน่วยงานออ ยอที่รองรับ ถ้าเราไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยค่ะ สินค้าของเราเนี่ยก็จะไปต่อได้อย่างก้าวไกลนะคะ แต่ถ้าเรายังไปไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ มันมีวิธีการเริ่มนะคะ ก็คือเราจะต้องไปเอ่อให้ผู้เป็นตัวแทนจากชุมชนนะคะ ที่มีศักยภาพในการขาย เพราะเรามีตลาดอยู่แล้ว ทางโกเม่มาร์เก็ตมีตลาด แต่ผู้ผลิตจะต้องรู้ว่าตลาดเนี่ยต้องการมาตรฐานอะไร ก็ส่งตัวแทนเนี่ยค่ะไปอธิบายนะคะ การที่มาเข้าถึงในวันนี้ค่ะ เราอยากจะเข้าถึงชุมชน เข้าถึงสินค้าจริงๆ เพื่อจะได้ไปอธิบายให้กับลูกค้าเรานะคะ เข้าถึงแล้วก็จะได้เข้าใจค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ